เบสกลางแหลมก็คือแบบได้ยินทุกย่านครบถ้วน ผมเลยรู้สึกว่าให้มาอยู่ลำดับที่1ครับผม อันนี้ของผมนะ
โอเคครับและสำหรับโนหนึ่งของผมนะ
ครับผม
เหมือนแอมเลยครับผมแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก
ครับ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปัตติยาอปาติเทเทคืออปัตติโทอปาติกืดกืดกืด
สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะกับเสียงจากยานแม่ครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าทุกวันนี้เนี่ยหูฟังไร้สายกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้วนะครับ ยังไงในวันนี้ฮะขอขอบคุณทางยานแม่จากกลุ่มหูฟังไร้สาย True Wireless and Gadget มากๆนะครับที่ได้ส่งหูฟัง budget ทั้ง 5 ตัวนี้มาให้เราได้ลองใช้ลองรีวิวกันนะและในวันนี้นะผมไม่ได้มาคนเดียวผมพกเพื่อนมาด้วยคนหนึ่งนะครับผมพาแอมมาด้วยในวันนี้สวัสดีนะครับแอมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณแอมมากๆเลยที่สละเวลา
ครับผม
มาถ่ายคลิปสนุกๆด้วยกันมาร่วมจัดอันดับกันชิวๆในวันนี้นะครับผม
ได้ครับ
ในวันนี้เราจะมาจัดอันดับหูฟัง budget ตัวไหนกันบ้างครับแอม
ตัวแรกจะเป็นRedmi Buds 6 Lite นะครับผมตัวที่2จะเป็น Earfun Air Lite แล้วก็ตัวที่3จะเป็น Soundcore R50i ครับผม
และตัวที่ 4 ครับเป็น Soundpeats T3 Pro และตัวสุดท้ายก็คือ Tozo Agile Nova นั่นเองครับ หูฟัง budget 5 ตัวทั้งหมดในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า tier list ของผมกับของแอมเนี่ย
จะเหมือนกันไหม
จะเหมือนกันไหมและจะไปเหมือนกับยานแม่ที่ยานแม่ได้จัดไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองติดตามกันแต่ยังไงก่อนที่เข้าไปชมคลิปกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ทาง eGadget Thailand ของพวกเรากันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราครับยังไงถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเล
ไปเลยครับผม
ย เรามาดูสเปคของแต่ละรุ่นกันนะว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง
สเปค Redmi Buds 6 Lite นะครับผมจะเป็น Bluetooth 5.3 Audio Codec เป็น AAC นะครับผมส่วน Driver จะมีขนาด 12.4 มิลลิเมตรนะครับผมให้มาเป็น Dynamic Driver Titanium Diaphragm นะครับส่วนการใช้งานนะครับผมใช้งานได้สูงสุด 7 ชั่วโมงต่อ 1 การชาร์จนะครับผมไมค์ให้มาข้างละ 2 ตัวเป็นไมค์แบบ AI Noise Reduction นะครับผมมี NC แบบ Hybrid ตัดเสียงรบกวนได้ถึง 40 เดซิเบลและกันน้ำมาตรฐาน IP54 ครับ ต่อมา EarFun Air Lite นะครับผม Bluetooth จะเป็น 5.4 Audio Codec จะเป็น SBC AAC Driver จะเป็น Composite Driver มีขนาด 12 มิลลิเมตรนะครับ การใช้งานสามารถใช้งานได้สูงสุด 11 ชั่วโมงต่อ 1 ชาร์จนะครับผม ไมค์ให้มาข้างละ 2 ตัวเป็น AI นะครับ อีกทั้งยังมี Game Mode และการกันน้ำ IPX5 ต่อมาจะเป็น Soundcore R50i รองรับ Bluetooth 5.3 Audio Codec จะเป็น SBC และ AAC Driver จะมีขนาด 10 มิลลิเมตรเป็น Dynamic Driver ใช้งานได้สูงสุด 10 ชั่วโมงต่อ 1 ชาร์จ ไมค์ให้มาข้างละ 1 ตัวเป็น AI Enhance นะครับผม ยังรองรับ Game Mode และการกันน้ำระดับ IPX5 นะครับผม
เรามาดูสเปคของ Soundpeats T3 Pro ด้วยกันนะ Bluetooth ให้มาเป็นเวอร์ชัน5.4 รองรับ Codec AAC และ SBC Dynamic Driver ขนาด 12 มิลลิเมตรใช้งานได้สูงสุด 7 ชั่วโมงต่อการชาร์จ ไมค์ให้มาข้างละ 2 ตัวพร้อม ENC มี Adaptive Noise Cancellation หรือ ANC มาให้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง 35 เดซิเบล มี Transparent Mode มาให้สามารถเปิดรับฟังเสียงรอบข้างได้ รองรับ Multi Point Connection สามารถเชื่อมต่อได้สูงสุด 2 อุปกรณ์ Game Mode ก็มีมาให้ Latency ต่ำเพียง 80 Millisecond Movie Mode ก็มีมาให้นะ มาตรฐานการกันน้ำที่ IPX4 สเปคของ Tozo Agile Nova Bluetooth ให้มาเป็นเวอร์ชัน5.3 Bluetooth Codec รองรับ AAC และ SBC Dynamic Driver ขนาด 10 มิลลิเมตรใช้งานได้สูงสุด 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ไมค์ให้มาข้างละ 1 ตัวพร้อมด้วย AI Enhanced Call มี Game Mode มาให้ และมาตรฐานการกันน้ำที่ IPX4 หลังจากเราได้ฟังสเปคของทั้ง 5 ตัวแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างแอมคิดว่าสเปคของตัวไหนเด็ดสุด
ครับผมก็ถ้าที่ผมดูแล้วโอเคที่สุดผมว่าT3 Pro ผมให้อันดับหนึ่ง
จริงครับเห็นด้วยเพราะว่า T3 Pro เนี่ยเขาจัดฟังก์ชันมาให้เต็มเต็มยับยับมากๆ ANC ก็มี ENC ก็มี Movie Mode ก็มี Game Mode ก็มี
ครับผม
เรียกได้ว่าครบถ้วนครอบคลุมการใช้งานมากๆนะครับผมถือว่าสเปคนี้จัดหนักจัดเต็ม T3 Pro เอาไปเลยโน 1เรื่องสเปคของเรานะครับผม
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วที่โหลล่ะคิดว่าสเปคตัวไหนที่แบบไม่ค่อย
อ่า
work เลยแอม
ที่โหลผมให้เป็น Soundcore R50i แล้วกันครับผม อืม
จริงๆอันดับเดียวกันเลยนะที่ 1กับที่โหลกัน
อ๋อ ใช่
ถ้าเกิดว่าเรื่องสเปคนี่ก็ตามนี้ครับผมเพราะเราก็ดูจากที่เขาให้มาประมาณนี้ Soundcore R50i เนี่ยค่อนข้างให้สเปคมาน้อยที่สุดใน 5 รุ่นนี้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องสเปคก็ประมาณนี้
ใช่ครับผม ครับผม
เราไปดูไมค์ของหูฟังแต่ละรุ่นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Redmi Buds 6 Lite นะครับผม เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 5 อันนี้เป็นการทดสอบเสียงภายในอาคารนะครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Earfun Air Lite นะครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ อันนี้เป็นเสียงภายในอาคารนะครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ครับผม เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Soundcore R50i นะครับผม เป็นการทดสอบเสียงภายในอาคารนะครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 3 4 ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
และนี่คือเสียงจาก Soundpeats T3 Pro เป็นยังไงบ้างครับได้ยินกันชัดไหม1 2 1 2 3 3 2 1 1 2 3 นี่คือเสียงจาก Soundpeats T3 Pro ครับ 1 2 3 เป็นยังไงได้ยินชัดไหม เสียงที่คุณได้ยินได้ฟังอยู่ตอนนี้นะเป็นเสียงจาก Tozo Agile Nova เป็นยังไงครับได้ยินกันชัดไหมทดสอบ 1 2 3 1 2 3 ย้ำอีกครั้งนี่คือเสียงจาก Tozo Agile Nova ครับได้ยินกันชัดไหม
เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Redmi Buds 6 Lite นะครับผม อันนี้เป็นนอกอาคารนะครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Earfun Air Lite นะครับผม อันนี้ถ่ายด้านนอกอาคารนะครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 5 เสียงที่คุณกำลังได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงไมค์จากหูฟัง Soundcore R50i นะครับผม อันนี้เป็นเสียงไมค์นอกอาคารนะครับผม ฮัลโหล 1 2 3 4 5 ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ
เสียงที่คุณได้ยินได้ฟังอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงจาก Soundpeats T3 Pro ครับเป็นยังไงบ้างได้ยินชัดไหมตอนนี้เราอยู่กันภายนอกอาคารนะได้ยินกันชัดไหม1 2 1 2 3 เสียงจาก Soundpeats T3 Pro ครับและนี่คือเสียงจาก Tozo Agile Nova เราอยู่กันภายนอกอาคารนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างได้ยินชัดไหม1 2 1 2 3 นี่คือเสียงจาก Tozo Agile Nova ครับได้ยินชัดไหมหลังจากเราได้ลองไมค์กันทั้งในอาคารและนอกอาคารทั้ง 5 ตัวเรียบร้อยนะแอมคิดว่าไงบ้างครับ
ของผมถ้าตัวที่ 1 ลำดับ 1 เลยนะ ผมให้ Redmi Buds 6 Lite เพราะว่าเสียงค่อนข้างดีเป็นธรรมชาติแบบให้เนื้อเสียงจริงๆเลย และก็ออกด้านนอกอาคารเนี่ยค่อนข้างตัดเสียงรบกวนได้ดีชัดคุยรู้เรื่อง ใช่ผมเลยให้ที่ 1
อันนี้เห็นด้วยเลยครับผมที่หนึ่งของผมในเรื่องของไมค์เหมือนแอมเลยนะก็คือ Redmi ตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าคุยในอาคารก็ชัดคุยนอกอาคารก็ชัดมีเสียงแทรกมีเสียงรถเสียงลมก็ถือว่าจัดการได้ดีมากๆครับผม
ครับผม จัดการได้ดีครับผม
แล้วที่โหลอ่ะแอม
ที่โหลอันนี้ผมให้เป็น Soundcore R50i แล้วกันครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไมค์มีความตื้อๆนิดนึงแบบฟังไม่ค่อยชัด
อืม อืม
ใช่ออกนอกสถานที่หรือว่าแบบมีเสียงรบกวนเนี่ยจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วบทสนทนาคู่ปลายสายอะไรเงี้ยคือเราจะฟังไม่รู้เรื่องเราจะแบบฮะอะไรนะตลอดอะไรประมาณนี้ผมเลยรู้สึกว่างั้นให้เป็นที่5ละกัน
อ่า เหมือนกันครับผมที่โหลของผมในเรื่องของไมค์ก็จะเป็น Soundcore R50i นะเพราะว่าอย่างที่แอมบอกแหละครับคือจริงๆในอาคารอ่ะมันก็ชัดแหละแต่ถ้าเทียบกับ5ตัวที่เหลือในอาคารอ่ะ Soundcore ชัดน้อยสุดจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ยิ่งพอไปออกนอกอาคารนอกสถานที่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยก็คือไม่รู้เรื่องละสนทนากันไม่รู้เรื่องละก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของไมค์ของหูฟัง
ใช่ ใช่
budget ทั้ง5ตัวนี้ครับ
หลังจากที่เราดูสเปคและไมค์มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องเสียงกันบ้างนะครับพี่นิว
ได้เลยครับ
โอเค
ในเรื่องเสียงเนี่ย เรามาดูที่โหลกันก่อนดีกว่าไหมแอม
ได้ครับผม
เป็นไงครับบ๊วยของแอมคืออะไรครับ
บวยก็ยังเหมือนเดิมครับผมให้ Soundcore R50i เช่นเดิมนะครับผมเพราะว่า
อีกแล้วนะฮะ
Soundcore R50i เนี่ยเบสค่อนข้างหนักเสียงเบสมาหนักมาเต็มมากจนผมรู้สึกว่าแบบมันล้นเกินไปสำหรับผมฟังแล้วไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่ครับผมเลยให้มาอยู่ที่5แล้วตัวที่5ของพี่นิวล่ะครับผมคือตัวไหน
ตัวบ๊วยของผมครับเป็นใครไม่ได้เลยก็ตัวเดียวกับแอมนั่นเองนะก็คือ
โอ้โห ตัวเดียวกันอีกแล้ว
Soundcore R50i ครับอย่างที่แอมบอกครับคือเบสมันล้นๆแหละย่านกลางย่านแหลมก็มีให้ได้ยินนะแต่เป็นย่านกลางกับย่านแหลมที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่ครับผมรู้สึกว่าฟังไปได้เพลง2เพลงเนี่ยก็เริ่มแบบไม่สบายหูตื้อๆแล้วก็แสบหูเบาๆแล้ว
อืม
สำหรับ Soundcore R50i นะ
ครับผม
ครับ
ตัวที่4ของผมนะครับผมจะให้เป็น TOZO Agile Nova ครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าเบสมีย่าน sub ค่อนข้างเยอะเสียงกลางจะไม่ได้เด่นออกมาสักเท่าไหร่นักครับผมแล้วก็เสียงแหลมจะมีความชัดเจนอยู่ก็คือตามสไตล์
ครับ
TOZO เลยครับผมจะเป็นเบสกับแหลมที่ค่อนข้างเด่น ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบให้มาอยู่ที่4จะดีกว่า
สำหรับอันดับที่4รองบ๊วยของพี่นะก็คือ Earfun Air Life ตัวนี้นะครับผมจริงๆที่พี่ให้รองบ๊วยเนี่ยจริงๆมันฟังเพลงโอเคใช้ได้เลยนะครับผมก็มีความไม่สบายหูน้อยกว่า
ครับผม อ่า
Soundcore R50i
อ่า
อยู่เล็กน้อยแต่ก็ยังตื้อๆอยู่ดีอะประมาณนี้ครับผมก็เลยให้มันเป็นรองบ๊วยนะ
เล็กน้อย
Soundcore กับ Earfun ใน tier list ผมก็ไปอยู่ด้วยกันที่บ๊วยและรองบ๊วยนะครับผมเรามาต่อกันที่อันดับที่3อันดับที่3ของพี่เนี่ยก็คือเหมือนของแอมเมื่อกี้นี้
ครับ จะเป็น
อันดับที่3 ของพี่คือ4ของแอมเมื่อกี้นี้ก็คือ
โทโซ
ใช่ TOZO Agile Nova อย่างที่แอมบอกว่า TOZO เนี่ยเด่นๆของเขาเลยคือย่านเบสกับย่านแหลมที่มีมาให้แบบจุใจผมว่าพอผมฟังเพลงจาก TOZO Agile Nova เนี่ยนะเบสหนักแหลมใสเนี่ยมาเป็นสไตล์ของ TOZO อยู่แล้วซึ่งผมว่ามันใช้ฟังเพลงได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ให้ความรู้สึกดีกว่า Soundcore และ Earfun อยู่ระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับผมตัวนี้ก็เลยกลายเป็นที่3ใน tier list ของผมครับ TOZO Agile Nova
โอเคครับผมส่วนของผมที่3ของผมจะสลับกับของพี่นิวนิดหนึ่งของผมจะเป็น EarFun
อ่ะ อ่าฮะ
ครับผม
อ๋อแอมนี่ชอบ EarFun มากกว่า Tozo เนาะแต่พี่ชอบ Tozo มากกว่าอ่ะทำไมแอมถึงชอบนี้มากกว่า
อันนี้ ครับผมเหตุผลที่ผมชอบมากกว่าผมรู้สึกว่าตัว
อืม
EarFun จะค่อนข้างฟัง soft สบายขึ้นมานิดนึงจาก TOZO
อ่า อ่า
ใช่เบสลูกใหญ่เหมือนกันก็จริงแต่ว่าน้ำหนักแรงกระแทกพวกนี้จะค่อนข้างรู้สึก soft กว่า ใช่ผมเลยรู้สึกว่าแบบอ่ะในเมื่อฟังสบายกว่าผมเลยให้อันดับที่ดีกว่านิดนึงก็คืออันดับ 3ใช่ครับของผมก็จะประมาณนี้
อืม อ่า ก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวความชอบส่วนตัวล้วนๆนะ เราก็จัดอันดับกันมาของเราสองคนนะครับผมอ่ะเรามาต่อกันเลยนะ
ใช่ครับผม
ที่อันดับรอง top ตัวต่อไปของเราครับ รอง top ของแอมอันดับ2เป็นอะไรครับ
รอง top ของผมนะครับผมจะให้เป็น SoundPEAts
อืม
T3 Pro ครับผมก็เพราะว่าอันเนี้ย T3 Pro เนี่ยคือฟังง่ายฟังสบายเบสกลางแหลมคือรายละเอียดมาชัดมาครบครับผมให้โทนหนาๆอุ่นๆฟังสบายขึ้นมานิดนึงใช่จาก
อืม อืม
EarFun เนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผมเลยรู้สึกว่าแบบค่อนข้างเข้าถึงง่ายกว่า
อืม
จับต้องได้ง่ายกว่า
อ่า
ใช่ผมไม่ชอบฟังอะไรที่มันหนักหรือล้นเกินไปใช่ผมเลยให้
อืม
T3 Pro มาอยู่ที่2
อ่า
ครับผม
อันนี้อันดับที่2ของเราเหมือนกันครับผมแอม
เหมือนกัน
ของพี่ก็ให้ Soundpeats T3 Pro เหมือนกันเช่นกันครับผมคือเบสกลางแหลมของ T3 Pro เนี่ยอาจจะไม่ได้มาหนักเท่ากับเจ้าตัว Soundcore หรือ EarFun นะแต่มันเหมือนกับมาแบบถูกที่ถูกทางอยู่ในตำแหน่งที่พอดีพอดีไม่มากไปและไม่ล้นจนเกินไปครับผมฟังสบายฟังได้ยาวๆเนาะแอมเนาะสำหรับ Soundpeats T3 Pro ครับ
อ่า ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
โอเคไปแล้ว4ตัว
และลำดับที่1นะครับผมจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือ Redmi Buds 6 Lite ในส่วนของผมที่ให้ลำดับที่1นะครับผมเพราะว่า Redmi Buds 6 Lite เสียงค่อนข้างมี balance ที่ดีเบสกลางแหลมนี่มาชัดมาครบรายละเอียดนี่จัดเต็มผมเลยรู้สึกว่าเสียงจับต้องได้ง่ายเข้าถึงง่ายครับผมเลยรู้สึกว่าให้ลำดับที่1
อันนี้เห็นด้วยเลยครับ อันดับที่ 1 ของผมก็เช่นกันนะครับ เจ้า Redmi Buds 6 Lite ตัวนี้นะครับผมย่านเสียงทุกย่านเบสกลางแหลมมาแบบจัดเต็มนะครับ หัวโน้ตและหางเสียงมีมาให้ได้ยินแบบชัดเจน เบสที่ให้มาก็มีความฉ่ำโบ๊ะแบบพอดีกำลังดีนะ เอาไปเลยที่ 1 ในเรื่องของคุณภาพเสียง Redmi Buds 6 Lite ครับ
ครับผม และหลังจากที่เราดูสเปคไมค์และเรื่องเสียงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปจัดอันดับใน5ตัวกันดีกว่าครับพี่นิว
เราเริ่มกันที่อันดับบ๊วยเหมือนเดิมไหม
ได้ครับอันดับบ๊วยเหมือนเดิมดีกว่า
อันดับบ๊วยของแอมอันดับบ๊วยของแอมยังไงฮะตัวไหน
โอเคอันดับบ๊วยของผมผมให้เป็น Soundcore R50i เหมือนเดิม
โอ้โหฮะ
ใช่ครับผม
ทำไมฮะทำไม
ถ้าพูดถึงสเปคคือเขาให้มาค่อนข้างกลางๆไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับผมส่วนในเรื่องของไมค์ผมรู้สึกว่าถ้าคุยในอาคารฟังได้ปกติแต่ถ้ามีเสียงรบกวนเข้ามาเนี่ยไมค์จะค่อนข้างตัดเสียงรบกวนไม่ได้ใช่แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่าเบสให้มาเยอะไปหน่อยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยสันทัด
อืม อ่า อืม อืม
เท่าไหร่กับเสียงที่มีเบสเยอะขนาดนี้ใช่ผมเลยรู้สึกว่าให้อยู่อันดับที่
อือฮึ อ่า อืม
5 น่าจะดีที่สุด
เช่นกันครับอันดับบ๊วยของผม Soundcore R50i ครับ
ครับผม
สเปคก็ผมว่าจริงๆให้มาน้อยไปนิดนึง
อืม
ให้มาน้อยไปนิดนึงถ้าเทียบกับ5ตัวที่เราเอามาให้ดูกันในวันนี้นะครับ Soundcore ถือว่าให้สเปคมาน้อยที่สุดเลยล่ะแล้วก็
ให้ ครับผม
เรื่องไมค์เนี่ยอย่างที่แอมบอกเลยว่าในอาคารเนี่ยเอาจริงจะถือว่าชัดมันก็ชัดแหละแต่ขนาดว่าเป็นเสียงรบกวนภายในอาคารอะอย่างพวกพิมพ์คีย์บอร์ดเอกสารหรือคลิกเมาส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สามารถตัดได้ดีขนาดนั้นนะครับก็ทำให้การสนทนามีปัญหาได้เลยขนาดอยู่แค่ในอาคารนะและยิ่งไปนอกอาคารก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมแล้วก็ในเรื่องของย่านเสียงก็อย่างที่แอมบอกแหละว่า
ถูกครับ อ่า
low มันล้นจริงๆฟังแล้วก็จะปวดหูหน่อยฟังได้เพลง2เพลงก็จะเกิดอาการล้าที่หูแล้วประมาณนี้ครับผมสำหรับอันดับบ๊วยของผมนะฮะไปดูกันที่อันดับที่4ครับ
อ่าล้น ใช่ครับ ได้ครับผมอันดับที่
อ่ะ
4 ของผมจะเป็น Tozo Agile Nova ครับผมตัวนี้คือสเปคให้มาค่อนข้างกลางๆ
อืม
เมื่อเทียบกับ 5 ตัวนี้แต่ว่าจะดีขึ้นมาจาก
ครับ
Soundcore R50i นิดหนึ่งครับผม
ครับ
ส่วนเรื่องไมค์ครับผมตัวนี้ก็ไมค์ก็ชัดนะครับผมแต่ว่าถ้าเราเจอเสียงรบกวนเยอะๆ มันก็จะตัดเสียงรบกวนได้ไม่ดีเท่าที่ควร และในส่วนเรื่องของเสียงนะครับผมตัวนี้ให้เสียงเบสและเสียงแหลมมาค่อนข้างเยอะแต่เสียงกลาง drop มานิดนึงผมเลยรู้สึกว่ารวมๆแล้วให้อยู่ลำดับที่ 4 น่าจะดีที่สุดครับ ครับผม
ของผมครับอันดับที่4นะต่างจากแอมนิดนึงเป็น Earfun Air Live ครับผม
อืมทำไมครับ
ให้ตัวนี้เนี่ยผมให้ตัวนี้เป็นรองบ๊วยจริงๆตัวนี้คืออย่างที่บอกว่าจริงๆมันฟังเพลงพอใช้ได้นะครับแอมเบสเนี่ยก็ไม่ได้ล้นเท่า
อืม
Soundcore R50i แต่ว่าไม่รู้ทำไมฟังแล้วก็รู้สึกตื้ออยู่ดีถึงแม้เบสที่ให้มาจะไม่ได้ล้นขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ย่านกลางเรื่องเสียงร้องอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันถอยๆจมๆทู่ๆไปนิดนึงนะผมก็เลยให้เป็นอันดับ4ครับผมสำหรับ
ครับ อ่า อ่าครับ
Earfun Air Live ครับ
อ่าครับผมส่วนลำดับที่3นะครับผมของผมจะเป็น Earfun Airlight ใช่ครับผมจะสลับนิดนึงกับของพี่นิว
Air Live ได้ครับ
ครับผมส่วนEarFun Airlight นะครับผมให้อันดับที่3เพราะว่าสเปคที่ให้มาค่อนข้าง
อืม
ดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับผมแล้วก็ในส่วนเรื่องของไมค์จะตัดเสียงรบกวนได้โอเคเลยผมรู้สึกว่ามันตัดได้เงียบขึ้นมามากกว่า
ครับ อืม อืม
อีก2ตัวที่ผมพูดก่อนหน้านี้ครับผมแล้วก็ในส่วนเรื่องของเสียงนะครับผมรู้สึกว่าเบสให้มาค่อนข้างใหญ่กลางแหลมค่อนข้างชัดแต่ว่าในที่นี้คือจะมีความฟังสบายกว่า
อ่าฮะ ครับ อ่า
TOZO กับ Soundcore ครับผม
ครับ
เลยรู้สึกว่าให้ Earfun อยู่ที่3น่าจะดีกว่า
ครับผมอันนี้ผมเห็นต่างกับแอมนิดนึงเพราะว่าที่3ของผมเนี่ยคือ
ครับผม อ่า
Tozo Agile Nova
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยตัวของ Tozo Agile Nova กับ Earfun Live เนี่ย
ครับ
จริงๆทั้งเรื่องของไมค์สเปคแล้วก็แนวเสียงเนี่ยผมว่ามัน พอๆกัน
อ่า
ที่ผมให้ Tozo เป็นอันดับ 3 ก็คือผมใส่มันฟังเพลงแล้วชอบมากกว่า EarFun แค่นั้นเองครับจริงๆที่เหลือมันพอๆกันแหละสำหรับผมนะ
อ่า พอๆใช่ใกล้ๆกัน
แต่ว่าใส่ฟังเพลงแล้วผมชอบ Tozo มากกว่านิดนึงอ่ะผมก็เลยให้เป็นอันดับ
อืม
3 ครับ
ใช่ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผม
ใช่ ใช่ครับแล้วแต่คนเลยมาต่อกันที่รองท็อปแล้วครับแอม
รองท็อปนะครับผมก็เหมือนเดิม SoundPEAts T3 Pro ตัวนี้ถ้ามองเรื่องสเปคค่อนข้างดีที่สุดใน 5 รุ่นนี้ใช่รู้สึกว่าให้มาค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ครับผมส่วนเรื่องไมค์นี่มีความชัดเจนดีครับไมค์ตัดเสียงได้ค่อนข้างดีรู้สึกว่ามีเสียงรบกวนอะไรเนี่ยคือแบบคุยได้
อืม
ง่ายได้ยินชัดไม่รู้สึกว่าฮะอะไรนะอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อยมากครับผมในส่วนของเรื่องเสียงนะครับพี่นิวของตัว
อืม
T3 Pro เนี่ย
ครับ
คือค่อนข้างฟังง่ายฟังสบายครับผมเบสมีเสียงร้องเด่นออกมาด้านหน้าเสียงแหลมให้รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับผมแต่ว่าติดโทนอุ่นนิดนึงครับผมเลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ให้อยู่ที่1
อืม
ให้อยู่ลำดับที่2น่าจะดีกว่าเพราะว่าตัวที่1มันจะมีอะไรดีกว่านิดนิดหน่อยๆใช่ครับผม
สำหรับรองท็อปของผมนะครับเป็น SoundPEAts T3 Pro เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
รุ่นนี้เนี่ยก็คือเรื่องของเสียงดีตามมาตรฐาน SoundPEAts ไมค์ก็ทำได้ดีครับตัดเสียงรบกวนทั้งข้างนอกและในตัวอาคารได้อย่างดีครับผม
ครับผม
สำหรับ T3 Pro เนี่ยนะคือฟังเพลงอ่ะผมว่าฟังได้ยาวๆอะครับแอม
ยาวๆใช่
คือมันไม่แสบหูแล้วก็ไม่หนักหูจนเกินไปมันอาจจะไม่ได้มาแบบโอ้โหจัดเต็มแบบตูมตูมขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็คือ
อา ใช่ครับ
balance นะครับฟังได้เพลินๆยาวๆกลางๆไปเรื่อยๆแล้วก็รวมถึงตัวสเปคที่เขาจัดหนักจัดเต็มมาให้จริงๆคือ
อาใช่ๆ
มี game mode มี movie mode มาให้อะในราคานี้ก็คือโอเคมากๆแล้วครับผมด้วยฟังก์ชันที่เขาให้มาครบครันแบบนี้นะรวมถึงแนวเสียงที่ถือว่าดีใช้ได้เลยก็เอาไปเลยครับอันดับ2
ครับผมส่วนอันดับหนึ่งนะครับผมของผม
นะ
เหมือนเดิมครับผมให้เป็น Redmi Buds 6 Lite ครับผม
นี่
เพราะว่าถ้าเทียบกันเรื่องสเปคอะสเปคตัว T3 Pro จะดีกว่านิดหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ยก็อยู่ในระดับมาตรฐานครับผมส่วนในเรื่องของไมค์ผมรู้สึกว่ามันมีความชัดเจนที่ดีมากตัดเสียงรบกวนอะไรได้ค่อนข้างดี
ใช่ อืม อืม
ใช่ครับผมให้เสียงพูดที่ค่อนข้างสมจริงนิดนึงในเรื่องไมค์นะครับผมผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ
อืม อืมครับ
ครับผมส่วนเสียงดนตรีนะครับผมรู้สึกว่าเบสกลางแหลมเนี่ยได้ยินชัดเสียงค่อนข้าง balance ดีมีสมดุลเบสกลางแหลมก็คือแบบได้ยินทุกย่านครบถ้วนผมเลยรู้สึกว่าให้มาอยู่ลำดับที่1 ครับผมอันนี้ของผมนะ
อืม อ่า โอเคครับและสำหรับโนหนึ่งของผมนะเหมือนแอมเลยครับผมแน่นอนเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก
ครับผม ครับ
Redmi Buds 6 Lite ตัวนี้นั่นเองนะฮะ
ครับผม
เนื่องจากว่าทั้งไมค์ฟังก์ชันและเสียงเนี่ยเอางี้ผมว่าจริงๆเรื่องไมค์และฟังก์ชันเนี่ยก็พอๆกับ
อ่า
SoundPEAts T3 Pro แหละแต่อย่างที่บอกว่าหูฟังอ่ะเราก็ใช้ฟังเพลงกันเป็นหลักเนาะแอมเนาะ
อืม ใช่ครับ
ทั้ง5ตัวนี้ผมหยิบ Redmi มาฟังแล้วผมรู้สึกชอบที่สุดนะ
ถูกจริตที่สุด
ถูกจริตในการฟังเพลงของผมที่สุดคือมันมีความฉ่ำโบ๊ะทุกย่านมาแบบชัดจัดเต็มใส่ก็ใส่ฟังได้สบายไม่ปวดหูไม่ล้าหูมากเอาไปเลยโน1ของหูฟัง
ใช่ครับ
budget ในวันนี้ครับ Redmi Buds 6 Lite เป็นยังไงกันบ้างครับ tier list ของทุกคนเป็นยังไงยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ list ของเรานี่ก็ถือว่าคล้ายๆกับยานแม่นะแอมเนาะ
คล้ายๆกันใช่ครับผมต่างกัน2อันดับเนาะใช่
ประมาณอันดับที่ 3 4 EarFun กับ
3 4
TOZO ก็แล้วแต่ส่วนใหญ่อันดับต้นกับท้ายก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมอ่ะ
ใช่ เหมือนกันครับอาจจะเป็นความชอบส่วนบุคคลมากกว่าที่มันไม่เหมือนกันนิดนึงใช่
ใช่ แน่นอนเป็นเรื่องของ taste ล้วนๆเลยครับผม
ถูกต้องครับผม
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะกับทางยานแม่จากกลุ่มหูฟังไร้สาย True Wireless and Gadget นะที่ได้ส่งหูฟัง budget ทั้ง 5 ตัวมาให้ผมกับแอมได้รีวิวกันในวันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเราจะได้หูฟังสไตล์ไหนแบบไหนมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันรอติดตามครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วจ้า bye
ครับผมบ๊ายบาย